ก็รวมๆเรามีมุมมองเป็นบวกนะครับจากการประชุมกับทางคุณซิกเว่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังคงมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังนะครับไม่ใช่บริษัทไม่ดีแต่หุ้นมันแพงนะครับ แล้วก็ยังแนะนำแค่ถือราคาเป้าหมายอยู่ 13.16 บาทนะครับ เรื่องใหม่นะครับที่เราไปคุยกับทางผู้บริหารของ True มาเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆมีหลายเรื่องเลยเพราะคุยกันประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับแต่ว่า เราเค้นมาให้เนี่ยอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือตัวคุณซิเว่เนี่ยบอกว่าตอนที่เขาเป็นผู้บริหารของเทเลนอร์อยู่จนถึงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยทางเทเลนอร์เนี่ยค่อนข้างพอใจมากนะครับกับ performance นะครับของ True หลังจากควบรวมกับ DTAC นะครับแล้วก็มองว่า จุดตรงนี้ที่ turn มาเป็นกำไรเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น ของการเดินทางระยะไกลนะครับที่เทเลนอร์มองไว้นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย คุณซิเว่อธิบายให้ฟังว่าการที่ True เนี่ยสามารถ turn จากขาดทุนมาเป็นกำไรเนี่ย ภายในเวลา2ปีนะครับหลังจากควบรวมเนี่ยหลักๆแล้วมาจากเรื่องของการลดต้นทุน ไม่ได้มาจากเรื่องของรายได้นะครับต้องยอมรับว่าพอบริษัทลดต้นทุนเนี่ย มันทำให้รายได้โตช้าช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะรายได้เขาโตช้ากว่าคู่แข่งอย่าง Advance นะครับ ภายในปีนี้ การรวมโครงข่ายเขาเนี่ยจะเสร็จสิ้นแล้ว เขาเชื่อว่าบริการของเขาเนี่ยจะทัดเทียมและดีกว่า นะครับทางคู่แข่งอย่าง Advance นั่นหมายความว่าจากปี 25 เป็นต้นไปเขาจะกลับมาโตได้เท่ากันหรือดีกว่าทาง Advance นั่นคือเป้าหมายของบริษัทที่วางไว้นะครับ ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ True เนี่ย ที่ผ่านมาก็มีภาระหนี้สินเยอะนะ Net Debt to EBITDA เนี่ยอยู่ประมาณ5เท่า นะครับ ทางผู้บริหารเนี่ยมองว่าจะปรับให้ลงเหลือประมาณสัก 3.7 เท่าเนี่ย ภายในปี 2027 นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้สิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้ก็คือ ส่วนต่างระหว่างกำไร นะครับของ Advance กับ True เนี่ย จะต้องถ้าไม่หายไปก็ต้องแคบลงอย่างมากภายใน 2-3 ปีข้างหน้า ต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้รายได้ของ True กับ Advance เนี่ยเท่ากัน EBITDA ของ True กับ Advance ปีนี้จะใกล้เคียงกันมาก แต่กำไรเนี่ยยังห่างกันอยู่ประมาณ3เท่า 4เท่าไม่ใช่3เท่าคือ True เนี่ยกำไรประมาณ10,000 ล้าน Advance กำไรประมาณ 40,000 นะครับตรงนี้คือแกปที่ผู้บริหารเนี่ยจะต้องปิดให้ได้ภายใน 2-3 ปีข้างหน้า มุมมองของเรานะครับ เรามีมุมมองเป็นบวกนะครับจากการประชุมนะครับ เราเห็นด้วยกับที่เหมือนที่ทุกคนเห็นว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มสื่อสารบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในสถานะที่ดีมากนะครับที่จะสร้างกระแสเงินสดอิสระไม่ใช่แค่กำไรนะเรากำลังพูดถึงกระแสเงินสดอิสระนะครับทำให้เขาเนี่ย ทั้ง Advance และ True เนี่ยสามารถที่จะเทรด สูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับผู้ประกอบการในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เรามาดู คาดการณ์ของเราในอนาคตของ True เนี่ยเราเชื่อว่าคาดการณ์ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับความ ตั้งเป้าหมายของผู้บริหารนะครับ ในแง่ของการปิดแกปของกำไรกับ Advance ในปี 2025 เนี่ย True มี Net Debt to EBITDA อยู่ประมาณ 5 เท่า กำไรของ True เนี่ยคิดเป็นแค่ 25% ของกำไรของ Advance ในปี 2027 เนี่ยเราคาดว่า Net Debt to EBITDA ของ True เนี่ยจะลดลงเหลือ 3 เท่ากว่าๆนะครับขณะที่กำไรเนี่ยจะคิดเป็น 70% ของ Advance นะครับนั่นคือเรากำลังคิดว่ากำไรของ True เนี่ยจะโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามนะครับหุ้นของ True เนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเยอะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ถ้าดูราคาหุ้นเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ ค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบน 2 standard deviation เมื่อเทียบกับ จาก EV per EBITDA เฉลี่ย 3 ปีนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่แพงที่สุดในอาเซียน Telco นะครับ ดังนั้นเนี่ยความกังวลของเราก็คือถ้าหุ้นที่มันเทรดที่ multiple แพงๆเนี่ย ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในทางลบเกิดขึ้นเนี่ยหุ้นมันพร้อมจะลงนะครับซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งที่เราให้นักลงทุนแล้ว เพิ่มความระมัดระวังเข้าไปก็คือการประมูลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยความกังวลดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังขอมองต่างกับเพื่อนๆนะครับในอุตสาหกรรมนะครับว่าหุ้นตัวนี้ ต้องรอจังหวะเข้าซื้อนะครับอย่าไล่ตอนที่ตลาดไม่มีตัวเล่นนะครับและโยกเงินเข้าไปอยู่ใน Advance หรือ True นะครับตรงนั้นเนี่ยเราจะติดกับดักนะครับแล้วเราจะซื้อเราจะมีต้นทุนของหุ้น Advance กับ True ที่แพงเกินไปเราคิดว่านักลงทุนสามารถได้ต้นทุนของ Advance กับ True ที่ถูกกว่านี้ได้ราวๆ 5-10% นะครับของผมมีประมาณนี้ครับ
โอ้ได้ครับ ผมชอบประโยคนึงที่พี่สุดพูดได้ที่คุณซิกเว่พูดแล้วพี่สุดนำมา present ในวันนี้นั่นก็คือรายได้เนี่ยนะครับใกล้เคียงกัน EBITDA ใกล้เคียงกัน แต่กำไรยังห่างกันสูงถึง 3 เท่า ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของทางผู้บริหารในการ proof ให้กับนักลงทุนเห็นนะครับว่า หลังจากควบรวมแล้ว save cost แล้วในอนาคตเนี่ยจะไล่ปิด gap กำไรตรงนี้ยังไง ซึ่งแน่นอนครับถ้าทำได้เนี่ยมันก็ deserve ที่จะเทรดพรีเมียมนะครับในขณะเดียวกัน Advance ก็ต้องแบบพยายามดึงตัวเองให้มันออกไปห่างนะครับทำให้ gap ตรงนี้มันก็ปิดได้ยากขึ้นอันนี้มันก็เป็นกลยุทธ์ของ2เจ้าที่เหลืออยู่ณตอนนี้ พี่วิสุทธ์ครับผมถามคำถามหนึ่งคือและเป็นประโยคที่ผมเชื่อว่า หลายคนเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปละนะครับนั่นก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเวลา บริษัทที่กำไรกับขาดทุนมารวมกันช่วงแรกก็จะ lean cost lean cost 3 ปีแรกเวลาบริษัทจะโตแรงๆเนี่ย lean cost อย่างเดียวมันไม่ได้มันก็ต้องโตด้วยรายได้ด้วยสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยนักลงทุนต้องการปันผล ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็นับเฉพาะตัว True เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้เยอะนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ break even ในช่วงที่พี่พิสุทธิ์บอกว่าถ้าเราเชื่อว่า3ปีข้างหน้าเนี่ย กำไรมันจะสามารถค่อยๆขึ้นไปปิดแก็ป Advance ได้เนี่ย นะครับปันผลของหุ้นตัวนี้ที่นักลงทุนเขารอคอยมานานมากๆเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่พี่ คือตอนนี้มัน 01 มัน 01 01 บางปีจ่ายไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตถ้ามันเคลียร์หลังบ้านเสร็จปุ๊บ cost เสร็จปุ๊บเคลียร์หนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย True มันมีโอกาสจะกลายเป็นหุ้นปันผลไหม
อย่างนี้ครับ ผมว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ก่อนหน้านั้นมันคือ DTAC กับ True เนาะ
อืม
DTAC ก็คือ Telenor นะครับ True คือ CP นะครับถ้าใครเคยลงทุนในหุ้น DTAC เนี่ยก็จะเห็นว่า DTAC เนี่ยเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลค่อนข้างดี นะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแม้ว่ารายได้จะไม่โตกำไรจะไม่โตแต่ปันผลฉันจ่ายอย่างเดียว
อืม อืม
นะนั่นคือหลักการของ Telenor นะครับ
ครับ
ขณะที่ CP เนี่ยเน้นลงทุนเพื่อสร้าง market share นั้นปันผลก็จะต่ำนะครับ
อืม ถูกต้อง
ข้อดีของรอบนี้ก็คือพอ DTAC กับ True รวมกันเนี่ย เขาถือหุ้นเท่ากันนะแต่คนที่เป็นคน lead นะครับในการบริหารจัดการรอบนี้ ก็คือต้องบอกว่า Telenor ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะเพราะดูจาก CEO ก็เป็นคน Telenor เก่านะครับ
CFO ด้วย มาจาก DTAC
Co CFO ก็มาจาก
อืม
Telenor นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า รอบนี้ CP ยอมให้ Telenor เนี่ย lead นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า
ช่วงนี้
ยืนยันได้เลยเมื่อวานนี้คุณซิเว่พูดชัดเจนว่าปันผลมีแน่นอนปีนี้
อื
มีแน่ครับแน่นอนนะแน่นอนเท่าไหร่นะครับ
ม
ก็ตามนโยบายไม่ต่ำกว่า 50% ของกำไร
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าปีนี้เอาคิดเร็วๆกำไรประมาณ10,000 ล้านนะครับ หาร2ก็คือ 5,000 จำนวนหุ้นมีประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับก็อยู่ประมาณบาทนิดๆถามว่าหนักบาทนิดๆเยอะไหมไม่เยอะยังไม่เยอะเพราะว่า
ก็ 0.8% นะ
ใช่ประมาณ 1% นะกลมๆนะ
อืม
1% yield นะถือว่าน้อยไม่ใช่แต่ Advance ที่อยู่ประมาณ 3-4% นะครับแต่ถ้าดูในแง่ของการเติบโตเนี่ยเรากำลังบอกว่า
อืม
Advance เนี่ยในอีก3ปีเนี่ยกำไรจะเพิ่มจาก 40,000 ขึ้นไปเป็น 50,000 แต่ True เนี่ยกำไรจะเพิ่มจาก 10,000 ไปเป็น 30,000
อืม
นะครับถ้าคิดโดยสัดส่วนเดียวกันเนี่ย ตัว เงินปันผลของ True ก็จะเพิ่มเป็นจาก1บาทเป็น2บาทเป็น3บาท นะครับนั่นคือภาพที่เราจะให้นักลงทุนเนี่ยเห็นแล้วก็ติดตามดูว่าผู้บริหารเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า prorate โดยที่ไม่มีการปรับ payout ratio นะ True เองเนี่ยปันผลมันจะก้าวกระโดดนะครับทุกท่าน1ไปเกือบๆ2ไปเกือบๆ3ไปเกือบๆ4ได้นะในช่วงของการผ่านไซเคิลตรงนี้ไปได้
อืม อืม
นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นคนลงทุนหุ้น
ถูกต้องครับผม อืม
True แล้วพูดถึงปันผลแต่มันก็ไม่แน่ นะครับผมบอกเลยนะว่ามันไม่แน่นะว่าถ้าเขาเคลียร์หลังบ้านได้
อืม
CAPEX Cycle หลักๆหมดประมูลขึ้นแล้วก็ไม่ได้มี CAPEX ใหม่ๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสนะที่การกลายเป็นหุ้นที่ M&A เคลียร์หลังบ้านแล้วมันจะกลายเป็นหุ้นปันผลที่กลับมาจ่ายกระแสเงินสดได้แต่ไม่เร็วนะมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ